สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของประโยคนะคะ จากคลิปที่แล้วเด็กๆคะจำได้ไหม ครูได้บอกโครงสร้างของประโยคไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันก่อนนะ สักครู่นะคะ โครงสร้างของประโยคนะคะ ประโยคเนี่ยก็จะประกอบด้วยประธานใช่ไหมคะ แบ่งเป็นสองภาคเลยภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงใช่ไหมคะ อย่างน้อยๆเวลาพวกเราแต่งประโยคจำไว้นะ จะต้องมีประธาน มีกริยาแล้วก็ต้องมีกรรมนั่นเองนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับชนิดของประโยคนะคะ ชนิดของประโยคนั้นนะคะ แบ่งได้เป็น2ประเภทนะคะ ตามส่วนประกอบนะคะ ดังนี้เลยนะคะ 2.1 นะคะ เด็กๆดูที่หน้าจอนะคะ ประเภทที่1นะคะ หรือว่าชนิดที่1นั่นเองนะคะ ประโยค2ส่วนนะคะ เด็กๆ ประโยค2ส่วนเป็นอย่างไรไปดูกันนะคะ ประโยค2ส่วนนะคะ ก็จะประกอบด้วยบทของประธานนะคะ บทขยายประธานนะคะ บทกริยา แล้วก็บทขยายกริยานะคะ จากที่เมื่อวานเนี่ยครูได้ให้เด็กๆเนี่ยแต่งประโยคนะคะ2ส่วนลงใบงานนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากนะคะ ประโยค2ส่วนนะคะก็คือ บทขยายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้เป็นคำวิเศษนะคะ ที่จะมาช่วยขยายในแต่ละส่วนของประโยคนะคะ ให้มีความที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะมีหรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญเลยจะต้องมี บทประธานแล้วก็บทกริยานะคะ ทีนี้นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคสองส่วนกันนะคะ ตัวอย่างประโยคสองส่วนนะคะ อย่างเช่น น้องว่ายน้ำนะคะ น้องคือบทประธาน ว่ายน้ำคือ บทกริยานะคะ แล้วก็จะมีส่วน ขยาย กริยาก็คือน้ำนั่นเองนะคะ น้องว่ายน้ำนะคะ ซึ่งเป็นประโยคเพียงแค่สองส่วนนะคะ มีแค่ประธานแล้วก็กริยานะคะ หรือว่าจะเป็นดาวร้องไห้นะคะ ดาวร้องไห้นะคะ จริงๆก็เป็นประโยคสองส่วนแล้ว แต่ยังมีเสียงดัง ดังนั้นเขาก็เลยเอาเสียงดังเนี่ยนะคะ มาขยายร้องไห้นะคะ ก็คือขยายกริยานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ พี่ของฉันวิ่งเร็วมากนะคะ พี่ของฉันวิ่งเร็วมาก พี่คือประธานนะคะ ของฉันคือส่วนขยายประธานนะคะ วิ่งนั้นคือกริยา แล้วก็เร็วมากนะคะ ก็คือส่วนขยายกริยานะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ ประโยคสองส่วนนะ เด็กๆสังเกตนะ น้องว่ายน้ำจะมีเพียงแค่ประธาน กริยานะคะ ดาวร้องไห้เนี่ยก็จะมีเพิ่มขยายกริยามานะคะ ส่วนพี่ของฉันวิ่งเร็วมากนะคะ ก็จะมีทั้งขยายประธานแล้วก็ขยายกริยานะคะ แบบนี้นะตัวอย่างของประโยคสองส่วนนะคะ มาดูซิว่าที่เราเรียนรู้กันเมื่อสักครู่ถูกต้องไหมนะคะอย่างเช่นน้องว่ายน้ำน้องคือประธานว่ายน้ำคือกริยานะคะ ดาวร้องไห้ดาวคือประธานนะคะ ร้องไห้คืออะไรคะเด็กๆร้องไห้คือกริยานะคะ แล้วก็เสียงดังคือบทขยายกริยานะคะ ทีนี้นะคะคำว่าพี่นะคะก็คือประธานนะคะ ของฉันคือส่วนขยาย พี่นะคะคือส่วนขยายประธานนะคะ บทกริยาคือวิ่งนะคะ บทขยายกริยาคือคำว่า อะไรเอ่ยคำว่าเร็วมากนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะมาดูประโยคสามส่วนกันบ้างนะคะ ประโยคสามส่วนนั้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยบทประธานนะคะ บทขยายประธาน บทกริยา บทขยายกริยาตรงนี้เนี่ยเหมือนกับประโยคสองส่วนเลยถูกไหม แต่ทีนี้มีเพิ่มมาก็คือบทกรรมนะคะ มีเพิ่มมาก็คือบทกรรมนะคะ แล้วก็บทขยายกรรมนั่นเองนะคะ ดังนั้นเด็กๆจำไว้นะ ถ้าประโยคสองส่วนนะคะจำเป็นต้องมีบทประธาน บทกริยา แต่ถ้าเป็นประโยคสามส่วนนะคะ ก็จะมีเพิ่มบทกรรมเข้ามานะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคสามส่วนกันนะคะ อย่างเช่น โก้เก็บขยะนะคะ โก้นะคะ โก้นะคะก็คือเป็นบทประธานนะคะ เก็บคือกริยานะคะ ส่วนขยะคืออะไรเอ่ย ขยะคือกรรมนะคะ ขยะคือกรรมนะ ทีนี้ เมย์อ่านหนังสือวิชาภาษาไทยใกล้จบแล้วนะคะ เมย์คือประธานนะคะ อ่านหนังสือใช่ไหมก็คือกริยานะคะ วิชาอะไร วิชาภาษาไทยนะคะก็คือ กรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็ใกล้จบแล้วเนี่ยก็เป็นส่วนขยายกรรมเนาะ ทีนี้นะคะ น้องของฉันชอบลูกโป่งสีฟ้ามากนะคะ เด็กๆสังเกตนะน้องนะคะคำว่าน้องนะคะคือประธานของฉันคือส่วนขยายประธานนะคะ ชอบนะคะคือกริยานะคะ ลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งเนี่ยก็คือกรรมนะคะ แล้วก็สีฟ้าก็คือส่วนขยายกรรมนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูซิว่าที่เราเรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่ถูกต้องไหมนะคะอย่างเช่นโก้ ประธาน กริยาคือเก็บนะคะ ขยะคือกรรมนะคะ เมคือประธานนะคะ อ่านคืออะไร อ่านก็คือกริยานะคะ ใกล้จบแล้วก็คือเป็นส่วนขยายกริยานะคะ และกรรมก็คือหนังสือนะคะ หนังสืออะไรวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆดูนะว่าเมื่อกี้เราเรียนรู้กันถูกต้องไหมนะคะ ทีนี้น้องของฉันชอบลูกโป่งสีฟ้ามากนะคะ น้องคือประธานของฉันคือส่วนขยายประธานนะคะ ชอบนะคะคือกริยามากก็คือส่วนขยายชอบนั่นเอง ลูกโป่งนะคะ สีฟ้าก็คือส่วนขยายกรรมนะคะ เด็กๆดูนะ จะได้เข้าใจนะคะ ถ้าเป็นประโยค3ส่วนจะต้องมีประธานกริยาแล้วก็กรรมนั่นเอง ถ้า2ส่วนมีเพียงแค่ประธานแล้วก็กริยานะคะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยเรียนรู้เรื่องประโยคแล้วลองอ่านข้อความนะคะ แล้วลอง ตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ น้องรับประทานข้าวโพดนะคะ เด็กๆว่า เป็นประโยค2ส่วนหรือประโยค3ส่วนคะ ต้องเป็น3ส่วนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีคำว่าข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดก็คือกรรมนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ ข้าวโพดก็คือกรรมนะคะ ในประโยคนี้มีทั้งประธานมีกริยาแล้วก็มีกรรม นะคะ แต่ถ้าบอกว่าน้องรับประทานเนี่ยก็จะเป็นประโยคสองส่วนนะคะ อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้บ้าง เด็กๆหัวเราะเสียงดังนะคะ เด็กๆหัวเราะเสียงดังนั้น เป็น ประโยคกี่ส่วนคะ มีกรรมไหมไม่มีนะคะ เป็นประโยคสองส่วนนะคะ เด็กๆพอเข้าใจไหม ถ้ามีกรรมนะคะ ถ้ามีกรรมก็คือข้าวโพดหนังสือหรือว่าอะไรที่ถูกกระทำนะคะ เด็กๆก็รู้ได้ทันทีเลยว่าเป็นประโยคสามส่วนนะคะ อ่ะทีนี้นะคะมาดูเต้เล่นฟุตบอลเก่ง เด็กๆว่าเป็นประโยคกี่ส่วนเอ่ย ลองคิดตามนะ กี่ส่วนคะ กี่ส่วนสองส่วนผิดนะคะทำไมถึงผิดนะคะ เต้เล่นนะคะ เต้เล่นฟุตบอลเก่งนะคะ ถ้าบอกว่าเต้เล่นฟุตบอลเนี่ย ถึงจะจัดว่าเป็นประโยคสองส่วน แต่พอมีคำว่าเก่งเนี่ย คำว่าเก่งนะคะ ก็คือกรรมนะคะ ก็คือ เต้เล่นใช่ไหมคะฟุตบอลเนี่ยคือกรรม เก่งเนี่ยเป็นส่วนขยายกรรม เข้าใจไหมคะ ถ้าบอกว่าเต้เล่นเฉยๆนะคะ ก็คือจะมีเพียงแค่ประธานกริยา ก็จะจัดอยู่ที่ประโยคสองส่วน แต่ถ้าบอกว่าเต้เล่นฟุตบอลนะคะ ก็จะจัดอยู่ที่ประโยคสามส่วนนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าเก่งนั้นเป็นส่วนขยายนะคะ ส่วนขยายกรรมนะคะ ขยายฟุตบอลนะอ่ะทีนี้เอ๊ะส่วนขยายกริยาสิใช่ไหม เพราะว่าเล่นเก่งนะคะอ่ะขอโทษนะคะ ก็คือเก่งนะคะ ก็จะเป็นส่วนขยายคำว่าเล่นนะคะ ก็คือขยายกริยานั่นเองนะ แต่เด็กๆสังเกตเลยเต้เล่นฟุตบอลนะคะ เต้คือประธานเล่นคือกริยา ส่วนฟุตบอลคือกรรมนะคะ ต่อมานะคะ อุ๋ยกำลังยกลังหนังสือนะคะกำลังยกลังหนังสือนะ มีประธานและ นะคะ มีกริยานะคะ แล้วก็มีกรรมถูกไหม ดังนั้นต้องเป็นประโยค3ส่วนนะคะ เยอะเลยนะ ลองดูนะ เด็กๆจะได้เข้าใจ เอมนอนหลับตั้งแต่2 ทุ่มนะคะ เอมนอนหลับตั้งแต่2 ทุ่มนะคะ มีประธานมีกริยานะคะ มีประธานมีกริยา มีกรรมไหม มีไหม มีหรือว่าไม่มี ไม่มีกรรมนะคะ แต่ว่ามีส่วนขยายกริยาเท่านั้นเองนะคะ นกบินอยู่บนท้องฟ้ามีประธานคือนกบินคือกริยานะคะ บนไหน บนท้องฟ้านะคะ ลองเดานะ ใครคิดว่าประโยคสามส่วนผิดนะคะ ผิดเลยนะคะ เป็นเพียงแค่ประโยคสองส่วน เพราะว่ามีคำว่านกคือประธานบินนะคะ บินคือกริยาส่วนอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยเป็นส่วนขยายนะคะ เป็นส่วนขยายกริยานั่นเองนะคะ ดังนั้นต้องเป็นประโยคสองส่วนนะคะ ทีนี้นะคะมาดูใบงานของพวกเรากันนะคะคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะแต่งประโยคจากภาพต่อไปนี้ โดย แต่งเป็นประโยคสามส่วนคือจะต้องมีประธาน มีกริยาแล้วก็จะต้องมีกรรมด้วยนะคะ ต้องมีผู้ที่ถูกกระทำนะ เข้าใจไหม แล้วก็อย่างเช่นฉันอ่านหนังสือ สีฟ้าก็ได้นะคะ จะมีส่วนขยายก็ได้นะ มีส่วนขยายประธานด้วยก็ได้นะคะ ส่วนขยายกรรม แล้วก็ส่วนขยายกริยาก็แล้วแต่พวกเราเลยนะ แต่ต้องแต่งเป็นประโยค3ส่วนนะคะ ที่เราได้เรียนมาเมื่อสักครู่นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ